งานนี้ต้องสวยเปรี้ยวกว่าเดิม ฟรี Pro Color Hair Mascara เลือกมาเข้าคู่สี แถมใน Sunsilk Pro Color ทุกกลม สวยอย่างใจสั่งแถมฟรีถึงกันยายนนี้เท่านั้น
สวัสดีค่ะ วันนี้ประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนเจียงเจ๋อหมินเดินทางมาเยือนประเทศไทยในฐานะพระราชอาคันตุกะค่ะ ในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะนายเจียงเจ๋อหมินพร้อมด้วยภริยาและคณะจำนวน 180 คน ได้เดินทางด้วยเครื่องบินพิเศษแอร์ไชน่ามาถึงยังท่าอากาศยานกรุงเทพ จากนั้นก็ไปที่ลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์เพื่อรับกุญแจเมือง ในคืนนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะพระราชทานเลี้ยงพระกยาหารค่ำเพื่อเป็นเกียรติแก่ประธานาธิบดีและภริยาทางด้านนายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าในโอกาสที่นายเจียงเจ๋อหมินเดินทางมาครั้งนี้ก็จะหารือกับผู้นำจีนเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนและการป้องกันวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยระบุการแก้ปัญหาบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ภัทรธนกิจจะแยกหนี้ดีและหนี้เสียโดยจะใช้เงินจากกองทุนฟื้นฟูเข้าช่วยเหลือเพียงไม่กี่พันล้านบาทค่ะ หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวว่าแนวทางการแก้ปัญหาภัทรธนกิจนั้นทางธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารกสิกรไทยได้ตกลงว่าทั้งสองฝ่ายจะต้องร่วมกันแก้ปัญหาด้วยการแยกสินทรัพย์ที่ดีและเสียออกจากกันและอาจตั้งบรรษัทบริหารสินทรัพย์เข้ามาบริหารหนี้เสียโดยธนาคารกสิกรไทยอาจเป็นผู้รับผิดชอบในการหาผู้บริหารมืออาชีพค่ะ ชาวบ้านตำบลคลอง3จังหวัดปทุมธานียกพวกบุกปิดถนนมอเตอร์เวย์สายวงแหวนตะวันออกเรียกร้องรัฐจ่ายเงินค่าเวรคืนที่ดินค่ะ ชาวบ้านกว่า100 คนรวมตัวกันตั้งเต็นท์ปิดถนนสายมอเตอร์เวย์วงแหวนตะวันออกรอบนอกบางพลีวังน้อยเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลจ่ายเงินค่าเวรคืนที่ดินให้กับชาวบ้านอีก4ครอบครัวที่เหลือจนกระทั่งนายอุดรขจรเวหาดเลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรเดินทางมาเจรจาพร้อมกับรับปากจะจ่ายเงินทั้งหมดให้ภายใน15วันชาวบ้านจึงพอใจและสลายตัวยอมเปิดถนนตั้งแต่เวลา 15:30 น.ที่ผ่านมาค่ะ เกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในชุมชนวิสุทธิกษัตริย์เผาบ้านเรือนประชาชนวอดไป 20 หลังคาเรือนแล้วก็ตึกแถวหลายคูหาค่ะ เมื่อเวลา 8 นาฬิกาเศษเพลิงได้ลุกไหม้จากบ้านต้นเพลิงในชุมชนและลามไปยังตึกแถวด้านหน้าอย่างรวดเร็วเนื่องจากเป็นร้านอะไหล่ยนต์ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่า1ชั่วโมงเศษจึงควบคุมเพลิงไว้ได้มีผู้ได้รับบาดเจ็บในเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้5รายแต่ในเบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตส่วนสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรจากบ้านต้นเพลิงที่กำลังซ่อมแซมสายไฟในตัวบ้านค่ะ อินโดนีเซียส่งตำรวจปราบจลาจลเข้าคุมเข้มสถานการณ์ในติมอร์ตะวันออกเนื่องจากกลัวเหตุการณ์บานปลายกลายเป็นสงครามกลางเมืองค่ะ หลังเกิดเหตุปะทะกันอย่างหนักระหว่างฝ่ายสนับสนุนและต่อต้านเอกราชจนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 5 ราย วันนี้ตำรวจปราบจลาจลเกือบ 300 นายได้ถูกส่งเข้าควบคุมสถานการณ์ในนครดิลีแล้ว ในขณะที่นานาชาติเรียกร้องให้รัฐบาลอินโดนีเซียหาทางป้องกันไม่ให้เหตุการณ์บานปลาย ส่วนออสเตรเลียเสนอให้กองกำลังรักษาสันติภาพ UN เข้าไปช่วยควบคุมสถานการณ์ในติมอร์พร้อมกับสั่งกองทัพให้รอรับคำสั่งที่เมืองดาวินหากต้องมีการอพยพฉุกเฉินค่ะ ติดตามข่าวสถานการณ์เด่นได้นะคะในเวลาประมาณ 17:30 น.ค่ะ
ยังติดตรึงคะนึงวิญญา พิมพ์น้องนามล้ำค่า ดังนางฟ้าบนสวรรค์ สุดดวงใจ ฤทัยมีเธอเท่านั้น ถึงยามห่างไกลร้างกันมั่นคงรักใน หัวใจ
หิวกันหรือยังจ๊ะโทรสั่งวันนี้ฟรีเป็นคู่กับชุด Jungle Bucket ไม่เลี้ยงไก่อร่อย6นักเก็ต6 197 บาทแถมฟรีไก่ทอด2ชิ้น หรือโคสลอมันบดหรือ hot wing โทรเดี๋ยวนี้ฟรีเลยถุงโตวันนี้ถึง30 กันยายนนี้ 402 222
ข้าวไหมนี่ไงใส
ใหม่สบู่เด็กแคร์ Clear and Mild มีกลีเซอรีนใสบริสุทธิ์จากธรรมชาติ ช่วยให้ผิวที่บอบบาง สะอาดนุ่ม ชุ่มชื่น ใหม่สบู่เด็กแคร์ Clear and Mild วางใจแคร์ดังลูกน้อยวางใจคุณ
ที่ลาวินัส AHA ทำให้ผมนุ่มได้ขนาดนี้ ก็เพราะสกัดจากผลไม้ จึงซึมซาบเข้าคืนความชุ่มชื่นแก่ทุกอณูผม ผมจึงนุ่มสวยได้ในทุกสัมผัสค่ะ
เลสนาเรสติกไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แปลกจัง แล้วดียังไงคะ
นี่ไงจ๊ะ เวลาทาปุ๊บเนี่ยแห้งทันทีเลยเห็นไหม
แห้งเลยจริงๆด้วย
แล้วก็ยังแห้งทั้งวันอีกด้วยนะ
เนี่ยแหละถึงจะเรียกว่ามั่นใจ
ลองหรือเปล่า Roller Coaster อารมณ์นี้สิ อร่อยเข้มได้ใจวงกลิ้งวงอร่อย Roller Coaster มันฝรั่งทอดกรอบ อร่อยเข้ม เต็มวง
ไม่ชอบเลยเวลาเหงื่อออกเนี่ย
จริงๆแล้วพวกเราก็เหงื่อออกง่ายทุกคนนั่นแหละจ้ะเนี่ยแค่เครียดก็ออกแล้ว
ใช่ใช่ยิ่งตอนเครียดเนี่ยนะเสียเรื่องทุกทีเลย
พี่ว่าความมั่นใจเนี่ยสำคัญนะคะ
ให้ลูกกินดูเม็กซ์วันพลัสครับ
นมของเด็กยุคคอมพิวเตอร์
เพราะใครๆก็บอกว่าดี
ไม่เปลี่ยนยี่ห้อค่ะ
ดูเม็กซ์วันพลัสเราอยากโตเต็มตัวฉลาดเต็มวัยค้นคว้าวิจัยโดยสถาบันวิจัยดูเม็กซ์จากเดนมาร์ก
เมื่อสิ่งที่เลือกคือหนทางของนักสู้ อุปสรรคจึงกลายเป็นสิ่งที่ต้องฟันฝ่า มือปืนคืนนี้ 20:15 จบและ4 ทุ่มระทึกขวัญกับการตามล่าทุกเสี้ยวนาทีมรณะ พบจูเลียโรเบิร์ตเดนเซลวอชิงตันในผู้หญิงเสี้ยวมรณะคืนนี้
คุณนายอย่าสนใจเลยว่าเงินเนี่ยจะเอามาจากไหน เอาเป็นว่าไอ้แบงค์เนี่ยมันไม่ใช่แบงค์ปลอมก็แล้วกัน
หรือว่า บารมีเขา หายตัว
คุณนายจิตป่วนวันนี้6 โมงเย็น